เด็กๆ ไปเต้นเพลงเพื่อนอารมณ์ดีกันดีกว่าค่ะ
อารมณ์ดีจังนะเธอ วันนี้พบเจอใครมา สุขจนน่าอิจฉา ลาลาลา น่าสนุกดี ไม่กลัวเสียใจหรือโกรธไม่โทษว่าใครไม่ดี เธอเพื่อนฉันนะสิ น่ารักดี ลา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  อารมณ์ดีจังนะเธอ วันนี้พบเจอใครมา สุขจนน่าอิจฉา ลาลาลา น่าสนุกดี ไม่กลัวเสียใจหรือโกรธไม่โทษว่าใครไม่ดี เธอเพื่อนฉันนะสิ น่ารักดี ลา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 
สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ พบกับครูเหมียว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  วันนี้เรามาเจอกันวันที่ ห้า แล้วนะคะ one two three four five วันที่ ห้า วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ เราเรียน เรื่องที่สี่นะคะ อย่าทำให้ฉันอิจฉานะคะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าการอิจฉาเป็นเช่นไร แล้วเราก็ควรทำอย่างไรเพื่อเมื่อเพื่อไม่ให้ตัวเองไปอิจฉาคนอื่นนะคะ แต่วันนี้ครูเหมียวจะไม่พูดถึงเรื่องอิจฉาแล้ว เราจะมาสนุกนะคะ สนุกสนุกสนานกันดีกว่านะคะ เราจะไม่ทำไมคะ ไม่โกรธ ไม่กลัว ไม่ร้องไห้ ไม่อิจฉา แต่วันนี้เราจะมาสนุกเฮฮา ลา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 อึ่งอ่างคางคกเขียดกบจิ้งจกตุ๊กแกแข่งกันร้องเพลงแสงแสบถ้าใครแพ้นับหนึ่งถึงสิบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ลูกกบตัวหน่อยลูกกบตัวหน่อยพากันลาเริงยินดี หางมันไม่มีหางมันไม่มีมันส่งเสียงร้องก้องดัง อู้วอกวอกวอก อูวอกวอกวอกอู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 วอกวอกวอกอูวอกวอกวอกอูวอกอูวอกอูวอกเดี๋ยวเราไปสนุกกันค่ะนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่เท่าไหร่หน่วยที่สามอารมณ์ของฉันวันนี้ครูเหมียวจะมาอ่าเอ่อให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับวันนี้สนุกจังเลยนะคะ อยู่ที่เรื่องที่ห้าเรื่องที่ห้าวันนี้ฉันสนุกจังนะคะ ไปหรือยังพร้อมที่จะไปเรียนรู้ พร้อมที่จะไปสนุกกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะนะคะ วันนี้ฉันสนุกจังเอ๊ะนี่หน้าตาใคร หน้าตาใครเอ่ย หน้าตาใครนะอยู่ตรงนี้ น้องอะไรเนี่ย น้องอะไรคะ น้องโบนั่นเอง น้องโบดูสิอารมณ์ดีสนุกมากยิ้มแย้มแจ่มใส แล้ววันนี้เด็กๆสนุกกันแล้วหรือยังคะ เอ๊ะวันนี้เด็กๆตื่นมาเนี่ยเด็กๆสนุกหรือยังคะ หรือว่ากำลังขี้เกียจหรือว่ากำลังดื้อกับคุณพ่อคุณแม่อยู่อ่าไปค่ะไปดูกันค่ะ อะไร ทำให้ฉันสนุกและมีความสุข อะไรทำให้ฉันสนุกและมีความสุขคะ อะไร ดูสิคะดูรูปสิคะทำไมเล่นค่ะ เล่นของเล่นเล่นเครื่องเล่นสนามกับเพื่อนๆสนุกไหมคะ สนุกค่ะสนุกจังเลยอ่าเล่นเครื่องเล่นสนามทำให้ฉันสนุกมาก แต่ถ้าเราจะไม่สนุกก็ตอนต่อเมื่ออะไรเกิดอุบัติเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลนะคะ ความปลอดภัยของตนเอง อย่ามัวแต่สนุกจนเพลินลืมป้องกันตัวเองนะคะ ต่อไปอะไรคะ ใช่เล่นเครื่องเล่น เล่นเครื่องเล่นกับเพื่อนๆนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ อ้าวภาพต่อไป ว้าว อันนี้ต้องเป็นของชอบของทุกคนแน่ๆเลยทำอะไรคะอ่า เล่นสวนน้ำใช่ไหมเด็กๆ ชอบน้ำใช่ไหมล่ะเล่นสวนน้ำนะคะ มีความสุขเย็นชื่นฉ่ำเลย แต่อย่ามัวแต่สนุกนะคะ ต้องระมัดระวังความปลอดภัยนะคะ เล่นน้ำก็เล่นบริเวณที่น้ำตื้น แล้วก็เล่นใกล้ๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ห้ามไปเล่นคนเดียวเด็ดขาดไม่งั้นจมน้ำได้นะคะเด็กๆอ้าวมีอะไรต่อว้าว แบบนี้เด็กๆก็ต้องชอบใช่ไหมคะ เล่นบ้านบอลนะคะ เล่นบ้านบอลคนนี้เด็กๆจำได้ไหมคือใครครูเหมียวจำไม่ได้ว่าใครแต่เด็กๆน่าจะรู้นะคะว่า เด็กคนนี้เป็นใครนะคะอ่ะเล่นนะคะ เล่นบ้านบอลเด็กๆชอบมากเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเล่นเราก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัย แล้วก็ต้องดูด้วยว่าสถานที่นั้นๆเนี่ย สะอาดหรือเปล่า นะต้องดูว่าเขาทำความสะอาดหรือเปล่า ถ้าเราไปดูแล้วไม่สะอาดก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงไปเล่นนะคะ เด็กๆ เพราะว่าอาจจะทำให้เราติดต่อโรคมานะคะทำให้โรคติดเรามานะคะ อ่ะต่อไปค่ะ ว้าว เด็กๆทำไมคะ ได้ของเล่นใหม่อ่าได้ของเล่นใหม่หรือได้ของเล่นที่ ใหญ่ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ได้ของเล่นใหม่เด็กๆก็จะมีความรู้สึกทำไมคะ มีความสุข happy ว้าวนะคะ มีความสุข happy จริงๆเลยค่ะ แล้วอะไรทำให้ฉันมีความสุขต่อไปคะ อะไรเอ่ย ได้เล่นของเล่นร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ได้เล่นของเล่นร่วมกับเพื่อนๆ ว้าว นี่กำลังขายของกันอยู่เลยนะจ๊ะ อ่า ต่อไปค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ได้เล่นของเล่นร่วมกับเพื่อนๆ ได้แสดงความคิดเห็น ได้คุยพูดคุยกัน เราก็มีความสุข happy สนุกสนานแล้วใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ ทำอะไรคะ ได้ไปกินขนม ได้ไปซื้อขนม ได้ไปเลือกขนมที่ตัวเองชอบ ใช่ไหมคะ ก็แค่นี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้ว มันอร่อยมาก อ่า นะคะ อ่า ต่อไปทำอะไรคะ ได้วิ่งเล่นนะ ได้วิ่งเล่นนะ ได้วิ่งเล่นร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ได้สนุกสนานมีความสุขมาก อะไรทำที่ทำอะไรทำให้ฉันสนุกอีก อ๋อ ได้ทำกิจกรรมนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็ร่วมกับคุณครูนะคะ happy มากเลย ครูเหมียวก็ happy นะคะ อ่า ต่อไปทำไมคะ ได้เต้น ได้เต้น ได้ร้อง ได้รำนะคะ ตามที่ตัวเองชอบ พอได้ยินเสียงเพลงแล้วเราก็จะรู้สึกมีความสุข มีความสนุกสนานนะคะ ว้าว ใครเต้นอยู่หลายคนเลยนะคะ อ่ะ เด็กๆค่ะ เอ่อ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรทำให้ฉันสนุก อ่ะ มีหลายเหตุการณ์มากเลย หรือไม่ก็เป็นเหตุการณ์อื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจากตรงนี้นะคะ เวลาเรามีความสุขเราก็จะ happy เราก็จะโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสรื่นเริงร่าเริง แต่ที่สำคัญนะคะ เราก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองด้วย เวลาเราไปเล่น เราก็ต้องรู้จักระมัดระวังความปลอดภัย ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็รู้จักการรอคอยนะคะ เพราะว่าไปเล่นร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยก็ทำไมคะ จะต้องรอคิวนะคะ อย่างเช่นไปเล่นเครื่องเล่น ไปเล่นสวนน้ำนะคะ บางอย่างนะ ก็ต้องรอคิว เด็กๆก็รู้จักรอคอย รู้จักให้อภัย รู้จักดูแลเพื่อนนะคะ แล้วก็ไม่เกเรซึ่งกันและกันนะคะ เล่นกันอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าเด็กๆโมโห เด็กๆเกิดอารมณ์โกรธ เด็กๆเกิดอะไรคะ เกิดอารมณ์กลัว เกิดอารมณ์เสียใจ เกิดอารมณ์อิจฉาขึ้นมา เด็กๆก็จะไม่สนุกเหมือนวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมีสตินะคะ แล้วก็ไม่สร้างอารมณ์ทั้งหมดให้เกิดขึ้น ถ้าเด็กๆไม่มีอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้น เด็กๆก็จะเล่นอย่างมีความสุขและก็สนุกสนานนะคะ วันนี้เด็กๆทำอะไรสนุกๆที่บ้านหรือยัง แต่บางคนกำลังทะเลาะกับพี่อยู่เลยแน่ๆเลย เราไม่ทะเลาะกันนะคะ เราต้องพูดคุยด้วยกันอย่างมีเหตุผล เราต้องควรบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าทำไมเหตุผลอะไรเราถึงเราถึงมีอารมณ์แบบนี้นะคะ วันเดี๋ยวไปนับเลขกันค่ะ
Eleven
eleven สิบเอ็ด
สิบเอ็ด Twelve
twelve
สิบสอง
สิบสอง
Thirteen
thirteen สิบสาม
สิบสาม Fourteen
fourteen
สิบสี่
สิบสี่
Fifteen
fifteen
สิบห้า
สิบห้า
Sixteen
sixteen
สิบหก
สิบหก
Seventeen สิบเจ็ด
seventeen สิบเจ็ด
Eighteen
eighteen
สิบแปด
สิบแปด
Nineteen สิบเก้า
nineteen สิบเก้า
Twenty.
twenty
ยี่สิบ
ยี่สิบเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวไปนับเลขพร้อมกับครูเหมียวนะคะ สิบอะไรคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ต่อไป เก้า ยี่อะไรคะ ยี่สิบค่ะ เด็กๆคะต้องหมั่นทบทวนนะคะ ทบทวนตัวเลขหนึ่งถึงยี่สิบกอไก่ฮอนกฮูก A B C แล้วที่สำคัญฝึกเขียนชื่อด้วยนะ เดี๋ยวครูเหมียวจะให้เขียนให้ครูเหมียวดูนะคะ ต้องฝึกทุกวันนะคะ ไปต่อค่ะค่ะ ไปรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะคะ อ่านี้พิมพ์ใหญ่นะคะ ฝั่งนี้พิมพ์เล็ก F F F พิมพ์ใหญ่ F พิมพ์เล็ก F พิมพ์เล็ก ไปดูคำศัพท์ค่ะ F F F fish F fish ปลา ต่อไปค่ะ F F F fin F fin ครีบค่ะ F F F fat F fat อ้วนค่ะ F F fan F fan พัดค่ะ ค่ะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนครบ ห้า วันแล้วนะคะสำหรับหน่วยที่ สาม อารมณ์ของฉันนะคะ เรื่องที่ หนึ่ง อารมณ์โกรธ เรื่องที่ สอง อารมณ์กลัว เรื่องที่ สาม อารมณ์เสียใจ เรื่องที่ สี่ อา อารมณ์อิจฉา แล้ววันนี้เรื่องที่ ห้า อารมณ์สนุกนะคะครูเหมียวได้บอกเอ่อรายละเอียดนะคะ ได้พูดถึงอารมณ์ต่างๆไปแล้ว เด็กๆไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ คำนึงถึงเหตุผลแล้วก็สติให้เยอะๆนะคะ และที่สำคัญทำตัวเองให้ดีที่สุดนะคะทำตัวเองให้น่ารักทำตัวเองให้ดี แล้วก็มีจิตใจที่ดีนะคะ ใครๆก็รักเราทุกคนละค่ะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ กับคุณครูและก็คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูเหมียวไม่มีการบ้านค่ะ ไม่มีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ตั้งใจ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ตั้งใจทบทวนนะคะ ทบทวนตัวเลขกอไก่ เอ บี ซี แล้วก็เขียนชื่อนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ Fun Language ครูเหมียวยังไม่ได้ให้การบ้านไปเลย เขามีคำศัพท์ให้เด็กๆใช่ไหมคะ ต้องท่องคำศัพท์ด้วยนะ สัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่มีการบ้าน สัปดาห์นี้ก็ยังไม่มีการบ้าน ระวังการบ้านดีๆนะคะ ต้องท่องคำศัพท์แล้วก็ดูคลิป Fun Language นะคะ ทุกวันนะ เดี๋ยวครูเหมียวมีการบ้านเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจากกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ขอให้เด็กๆมีความสุขนะคะ วันศุกร์ฉันสนุกครื้นเครงร้องเพลงกันให้สุขใจ เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงใครคุณครูอยู่ไหน พบกันใหม่วันจันทร์ วันศุกร์ฉันสนุกคืนเคงร้องเพลงกันให้สุขใจ เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงใคร เพื่อนๆอยู่ไหน พบกันใหม่วันจันทร์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you.